เอาอีกแล้วครับ เจริญพรญาติโยม พระอาจารย์นิกรขี้สงสัย เอาอีกแล้วครับท่าน พาผมแวะไปอีกแล้ว ท่านบอกว่า มีถ้ำอยู่ข้างบน จะพาผมขึ้นไปดูถ้ำ ไม่ถามอีกแล้วว่าจะไปด้วยหรือไม่ เราก็ต้องตามแกไปนะครับ ท่านจะพาไปดูถ้ำพญานาค
อันนี้เจดีย์เฉยๆ เอามาเฮ็ดที่นี่แหละ บันไดก็ได้ เสียงงบด้วยนี่ บันไดขึ้นไปเฮ็ดใหญ่ๆ ห่างๆ จักหน่อย โอ้ นี่ไง
แต่บันไดมันถี่เหลือเกิน ก้าวบ่อย เหนื่อย อ๋อ เป็นพระธาตุนะฮะ น่าจะเป็นพระธาตุ พระธาตุอะไรพระอาจารย์
ภาษาเขาเรียกกองมู กองมู
พระธาตุกองมู
กองมู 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 แต่ไม่รู้ภาษาเขาแปลว่าพระธาตุ
แต่เขาบอกว่าถ้ำอยู่อีกด้านหนึ่งนะฮะ ต้องเดินลงไปข้างล่าง ข้างบนจะเป็นพระธาตุเก่า วัดฮะ วัดร้างฮะ ไม่มีพระอยู่ ภิกษุอยู่แต่ประการใด มีแต่ อ้าว
อ๋อ ใส่บาตร รอข้างล่าง